ครับสวัสดีครับนี่เจอกับใช่ไหมครับอันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับอยู่ที่บ้านลำภูพาน ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับตอนนี้ก็มาโครงการก็ทำ บ่อเลี้ยงอึ่งเผ้าอึ่งยางต่อนะครับ ตอนนี้ก็มีเพิ่ม อุปกรณ์อย่างนี้นะครับ พอเห็นนะครับก็ตีไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่กิมทรงที่ปลูกไว้นี่แหละ เอาลำต้นค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็ต้นหนึ่งก็เกือบ12 เมตรนะ เนี่ยท่อนเดียวเลยยาวเลยตอกตะปู ตอกเศษไม้ตามไร่ตามสวนตาข่าย ตอนนี้ก็มีเพิ่มระบบน้ำนะครับสปริงเกอร์นี่นะ ให้ดินมันชุ่มนะครับ เปิดมาจากใช้แผงโซลาร์เซลล์ตรงนู้นนะครับ นี่นะ3หัวตรงนี้ ตัวนี้หัวหนึ่ง หัวหนึ่งแล้วก็บ่อใหญ่บ่อหนึ่งนะครับ ให้เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ทำเหมือนฝนตกนะครับ ในใจเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็เปิดอากาศร้อนนะตอนเที่ยงก็ใส่ตาข่ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขาดไม้อีก 2-3 ท่อนกันนกนะครับตัวนี้ การตาข่ายกันนกอีกทีหนึ่ง โอเคระบบน้ำก็จะเติมน้ำบ่อ ถ้าเติมมากก็เดี๋ยวดูก่อนว่าต้องเดินท่ออีกเส้นหนึ่งหรือว่า ถอดจุกหัวสปริงเกอร์เอานะครับเดี๋ยวดูกัน ถ้าไม่สะดวกก็คงต้อง เดินไอตัวอีกตัวหนึ่งมานะครับ เพื่อให้ปิดเปิดได้สะดวกนะเวลาจะเติมน้ำบ่อเพราะน้ำจะมีแห้งนะครับ ประมาณนี้ครับระบบ แล้วตรงนี้ก็จะเติมใบ เอาใบไผ่มาใส่นะครับตรงหญ้าให้มีที่หลบซ่อนของอึ่งตัวเล็ก ตรงนี้ก็ใส่ไอ้ตัวนี้ยาคา ไผ่หญ้าเนาะ แล้วก็มีฟางอะไรต่างๆคุมให้เขาหลบซ่อนกันร้อนด้วยกันอะไรต่างๆด้วย นะครับ ลูกอึ่งอายุอย่างที่ว่านะตอนนี้อายุ2 คืนกับ1 วันนะครับ เดี๋ยว พออายุครบ3 วันก็จะให้เป็น ให้อาหารนะครับเพราะตอนนี้เขากินไอ้นี่ ไอ้ขาวๆนะครับเหมือนไข่หรืออะไรเนี่ยที่ติดมากับตัว อ่อนนะครับบางตัวก็ฟักตัวก็ไม่ฟักนะครับ3ก็เดี๋ยวต้มไข่แดงให้กินนะครับพอ3 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องน้ำเสียนะครับภายใน1 วันถึง7 วันนี้นะต้องคอยเติมน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำให้เสียนั่นเองก็ตอนนี้เติมเหมือน เติมออกซิเจนในน้ำนะครับตอนนี้ ก็คือเปิดเหมือนฝนตกใส่นะครับ อะไรประมาณนี้แหละให้ดูนะครับบรรยากาศ บ้านสวน แมวเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้อาจจะทำเป็นบ้านดินก็ได้เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนบ้านดินบ้านไม้ น่าจะทำให้ได้ละอีก3หลังตอนนั้นนะครับที่เป็นคอกวัวเก่า ก็ทำไว้ โอเค เอามาฝากกันนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวทำต่อเดี๋ยวก็ถ่ายดูอีกทีนะครับ ก็เน้นใช้ไม้ในสวนนะครับไม่ต้องไปซื้อนะก็อาจจะมีซื้อตะปูนิดนึง นะครับเพื่อความสะดวกสบายตะปูตอกก็ใช้จะเป็นตะปู5ตะปู5ตะปู4นะครับเพราะไม้มันค่อนข้างจะหนา นะครับนี่ ลำต้นใหญ่สุดก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย ใหญ่ๆเลย ปลูกไปหลายปีแล้วเอามาใช้งานนะครับ
ต้องได้ไปใส่ไม้ค้ำอีกตัวนึงด้วยนะ
นะ
นั่นนะมันย้อนช่วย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 อยู่นะ
ตัวใด
นั่นนะ
ตัวกลางนะวะ
เออกลาง
ว่ามันอย่างมาก
โอ้ ต้องไม่ใส่ไม้ค้ำอีก
คำก็ตีใส่พี่แล้วไม่ข้างเนี่ย นี่ใส่สังกะสีเก่านะตอนนี้จะติดโคมไฟ โซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้สองโคมนะครับตรงนั้นแล้วก็ตรงนู้น แล้วก็กลางตาข่าย แบบ ล่อแมลงนะครับไม่ใช่อะไร ไอ้หลังคาสังกะสีเก่านี่ไม่ใช่อะไร จะให้บังแดดโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อไม่ให้โคมมันโดนแดดโดนน้ำ ตัวแผงโดนแดดได้นะครับตัวโคมให้โดนน้อยลง เพราะว่าด้านบนมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว โซล่าก็จะมีชุดนี้อันเก่าไอ้อันใหม่อันนึงนะครับชุดนี้
เจ๊ตัวนี้มันย้อนลงเนี่ย สาม
เป็นขานี่นะ ยึดแล้วก็มีที่ชาร์จที่อะไรด้วย เป็น3สีนะครับตัวนี้นี่นะ
เออนั่นแหละ
นี่นะ นี่นะแผงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวประกอบอีกทีนึง รุ่นนี้ดีต้องมีที่ หลบฝนให้เขาหน่อยเพราะว่า พอดีรุ่นนี้จริงๆมันเหมาะสำหรับอยู่ในบ้านนะครับเนี่ยมีเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็มีนี่ไฟ3สีนะเปิดให้ดู นี่นะฮะสีส้ม สีวอออก warm เนาะ แล้วก็มี daylight warm white นะครับ แล้วก็ cool white นะครับตัวนี้3สี วางชาร์จอยู่ จะได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่แหละ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ตะข่าย ด้านบนแล้วนะครับกันนกนะครับ นี่นะ ม้วนแล้ว มันยาวม้วนหนึ่ง30 เมตรนะเอ้ยยาว40มั้ง เดี๋ยวดูกัน30หรือ40 เมตรนี่แหละกว้าง1.50 เมตรนะครับ ตัวนี้2ม้วนนะเนี่ย ม้วน3นี่จะใช้เป็นม้วนเดี๋ยวดูกัน กว้างเท่าไหร่วะ จำไม่ค่อยได้แล้วก็ตีตะปูนี่เอา ปูตอกสังกะสีเอานะครับยึด เอาง่ายไม่งั้นก็เอาลวดมัดก็ได้ นี่ไง เท่าไหร่6/8 นิ้วนะครับหรือ คูณ 1.5 เมตรนะฮะคูณ30 เมตรนะครับขวดหนึ่ง ม้วนหนึ่ง นี่นะช่างสารช่วย แมวก็มีตอกบางส่วนนะครับ ไม้ไผ่ โคมไฟโซล่าก็ติดไปแล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก่อน จะติด2ชุดนะครับเอาตัวเก่ามาใช้ เพราะว่าตัวนี้ตัวใหม่ตัวหนึ่ง นี่นะ อันนี้ผูกเชือกไปด้วยกันหลุดกันอะไรด้วย ที่ยึดสังกะสีไว้นะครับเพื่อกันบังแดดบังฝนในตรงนั้นบางส่วนนะโคมไฟบางส่วน ไม่ให้น้ำลงตรงจุกแค่นั้นเอง เพราะจริงๆเขามีกันฝนอยู่แล้วนะครับอีกดวงหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ตาห่างหน่อยเพราะให้แมลงลงได้นะครับ จะได้มีอาหาร กันงูกัน สัตว์ต่างๆตัวนี้จะมีเขียดอยู่ เขียดนี่ต้องเอาออกนะเดี๋ยวกินลูกอึ่งนะครับ นี่นะ นี่นะลูกออสนี่นะตอนนี้ก็ ออส2 วันนะครับนี่ นี่นะ ตอนนี้นะ นี่ตัวเขียดเนี่ย เขียดนี่มันจะกินลูกอึ่งนะ ต้องเอาออกอีกทีนะครับ สปริงเกอร์ก็ปิดแล้วตอนนี้นี่นะ เต็มเลยนะเยอะเลยนะครับ เป็นหมื่นๆนะแมวคิดว่าเยอะอยู่นะเต็มเลยนะครับเนี่ย ไข่คืนเดียวนะครับ ไม่แน่ใจพอเห็นหรือเปล่านะครับ โอเค ไปดูตอนกลางคืนทีนะครับ ตอนนี้ก็ติดแผงโซลาร์เซลล์สองโคมแล้วนะครับตรงนี้ อันแรกนี่อันที่สองนะครับตอนนี้โคมเก่ามา ตัวนี้โคมใหม่ติดอันหนึ่งสำรองไว้2อันนะครับ เพื่อเวลากลางคืนให้มีแมลงเพื่อเขาหิว ออกมา สปริงเกอร์ก็ช่วยระบายความร้อนนะครับช่วย ก็เป็นพลังงานฟรีนะครับ แต่ต้องลงทุนซื้อหน่อย โอเคติดตรงไม้เลยตัวนี้ นี่ตรงนี้โดนแสงพอดี ตรงนี้โดนร่มหน่อยไม่เป็นไร แต่ไฟมันก็น่าจะเต็มละถ้าไม่ดีก็ เดี๋ยวขยายตัวนี้ไปไว้ฝั่งโน้นนะครับ จะได้แดดตอนค่ำด้วยนะครับเผื่อวันไหนไม่มีแดด ดีฝั่งนี้มันบังต้นไม้พอดี นะครับ โอเคเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตัวนี้ก็เหลือ ติดตาข่ายเขียวรอบด้านในอีกทีนะครับ ใช้ไม้นะครับ ประหยัดสุดละไม้ที่สวนมีนะครับ ปลูกไว้หลายปี เอามาใช้ประโยชน์
ปลาร้าเนาะ
โอเคครับนี่ก็ตอกใส่ตาข่ายแล้วฮะ
ตัวน้อยๆขั้นคั่วกับใส่น้ำกันไปว่า
นะตะปูหรือจะลวดพุรัดก็ได้นะครับหรือสายเคเบิลไทรัดก็ได้ แต่นะ ตอกด้านใน ตัวนี้ก็รอร้อยลวดอย่างเดียวนะครับก็โอเคละ เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้
ยัง ได้
เหลือร้อยลวดอย่างเดียวนะครับ ให้ดูประมาณนี้ เวลาให้อาหารก็โยนจากข้างนอกเอานะครับเนี่ย ไข่แดงก็โยนไปนี่เอา แล้วก็เปิดน้ำข้างนอก ให้เปิดสปริงเกอร์นะครับให้ จากบนลงที่ต่ำนะครับจะได้เป็นออกซิเจน ในน้ำได้ด้วย โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับก็ การทำ บ่อเลี้ยงอึ่งนะครับอึ่งเผา อึ่งยาง ที่บ้านลำพูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับยังไงก็ฝากช่องใหม่ๆช่างแมวด้วยนะครับก็ทำอยู่หลายช่องนะครับก็ไม่เกิน14ช่องนะครับของช่อง YouTube ขึ้นว่า catelec หรือ catelec นะครับต่างๆ ก็มีหลายๆอย่างนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับ โอเคครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับยามค่ำคืนประมาณนี้นะครับ รอดู ไฟโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์ทำงานแล้วนะครับ สองหลอดก็ประมาณนี้แมลงก็จะมาที่ดิน
เนี่ย ไปพวกอันตั้งมาไปเลย นี่ แม่ต้องติดรอดนั่นด้วยเด้อ
อันไหน
เที่ยงนะ
โอ้ยเถียงยังไม่มีคนอยู่จะไปติดยัง
โอ้ยสิไปตียัง
อยู่พุ่นก็มีอยู่แล้วไปต่อสวิตช์มาต่อเดินสายมาจ้ะ
ให้มันเลี้ยวก่อนนี่อีก3-4 ตัว ตอกแล้วก่อน
ลงบนลงทูบบ่แล้วละติเสร็จแล้ว
มื้อนี้ตาแบกไม้เนี่ยนักทำไรเนี่ยนะ บ้าจนอันพอแห้งแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ
จ้า
ถ้าบ่
ยามค่ำคืนนะครับ
ลูกให้หลานโอ้หนีไปแล้วแต่โดนแล้ว
อัดสายตานี่